ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วน้องบูม
ตอนนี้แบบบ่าย
เกือบเกือบบ่ายสองบ่ายโมงครึ่ง
บ่ายสองแล้วใช่
เดี๋ยวไปตามชมกันว่าวันนี้พี่ติ๊งจะทำงานยังไงต่อค่ะ
สวัสดีเช้าวันทำงานค่ะ เดี๋ยววันนี้เช้าติ๊งจะมีภารกิจ ให้เช้าอ่ะวันนี้ภารกิจยาวมาก สำหรับอาชีพนายหน้าอย่างเราที่ต้องดูแลทั้งคนซื้อคนขายใช่ไหม วันนี้ติ๊งจะมีภารกิจกับอาชีพนายหน้าแน่นขนาดไหน เดี๋ยวตามไปชมค่ะ แต่ตอนนี้ติ๊งขอไปอาบน้ำก่อนนะ
อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน เดี๋ยวมาแปลงร่างให้ดูกัน ช่างประจำตัว ไม่อยากเปิดเผยหน้า ไม่สวย ไม่สวยนางบอกนางไม่สวย เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าหลังจากที่พี่ติ๊งแปลงโฉมหน้าตัวเองแล้วจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ พร้อมค่ะตอนนี้พร้อมที่จะไปทำงานแล้วนะคะ แปลงร่างเรียบร้อย ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะไปที่โครงการ The City พหลโยธินสายใหม่ไปเลยค่ะ ภารกิจถ่ายวิดีโอซ่อมงานค่ะ เรียบร้อยใช่ไหม The City
ใช่ <laughs>
ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วน้องบูม
ตอนนี้แบบบ่ายบ่ายสองแล้วใช่
เกือบเกือบบ่ายสองบ่ายโมงครึ่งแล้วไปตามชมกันว่าวันนี้พี่ติ๊งจะทำงานยังไงต่อค่ะ
โอเคค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เราอยู่ที่ไหนกันน้องบูม
อยู่ที่คอนโดลุมพินีป่ะคะหรือ
แอลพี เอ็น รังสิตคลองหนึ่งค่ะ
ใช
วันนี้เดี๋ยวลูกค้าตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่งลูกค้านัดดูต่อค่ะ
่
ดูคอนโด แอล พี เอ็น นะคะ ตึก บี แปด ติดที่จอดรถเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมกันว่ามันเป็นยังไง ไปของดีราคาถูกอยู่ที่เพจดิฉันค่ะ นี่ต่อไปเราจะไปกันที่บางกระดี
ตลอดเวลาก็คือวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวด้วย
ยังไม่ได้กินข้าวแล้วเราก็ต้องไปถ่ายคลิปรีวิวกันต่อนะคะนัดไว้เรียบร้อยแล้ว ไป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 
ทำงานแข่งกับเวลา
ที่สุดอะไปค่ะชีวิตนายหน้าค่ะ เปิดตัวอลังการมากค่ะกับการที่มารีวิวบ้านที่เป็นทาวน์เฮาส์หลังนี้ไม่ธรรมดาเห็นปะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือ
ใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการนะ เห็นห้องน้ำละข้างล่างอันนี้ห้องน้ำไซส์ขนาดกำลังดีค่ะ มีสุขภัณฑ์อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างพร้อมใช้งานเลยนะคะ แล้วก็แถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้อีกหนึ่งเครื่องนะ พอเสร็จจากห้องน้ำปุ๊บตัวเองเข้าไปสู่ห้องครัวกันค่ะมา ห้องครัวนะคะ ใหญ่มาก
อิ่ม
เมื่อกี้ลืมถ่ายโดนกิน
ลืมถ่ายให้คิม
เพราะว่าหิวมาก
ว่าอิ่มมาก กี่โมงเนี่ยเราได้กินข้าวมาห้าโมงเย็นของวันนี้ แต่เราทำเวลากันมากเป็นการจะบอกว่าถ่ายคลิปเมื่อกี้นะที่บางกะดีเป็นอะไรที่ไวมากน่าจะเสร็จภายในไม่เกิน
ครึ่งชั่วโมงอะรวม
ประมาณครึ่งชั่วโมงเหรอ
รวมเก็บประมาณนั้นอะ
เปล่าละค่ะสองสาวอยู่ <laughs> รู้ที่แล้วว่าหิวจริงๆนะวันนี้นะ
<laughs>
ถือว่าเป็นวันอีกหนึ่งวันที่แบบ รู้เลยตั้งแต่ตอนทำงานตั้งแต่เช้านะครูบอกพี่ติ๊งไม่มีสมาธิ
ใช่เพราะว่ากังวลพี่ติ๊งกังวล
พี่ติ๊งกังวลเพราะว่าวันนี้คิวงานเยอะมากตั้งแต่เช้าใช่ไหมแล้วเราก็คิดว่าเราจะต้องมา
ใช่
เอ่อไปดูบ้านมาเปิดบ้านมารับบ้านถ่ายคลิปสองหลังจริงๆวันนี้ทั้งหมดสี่สี่งานเอ่อสี่งานตั้งแต่เช้า
สี่อะสี่งาน ใช่
แล้วก็ วันนี้นะพาบูไปดูการรับบ้านการนั่งคุยปัญหากับเจ้าของบ้านที่แบบเขาฝากขายด้วยความ
ใช่
จำใจต้องขายนะเรารู้สึกได้นะสะเทือนใจนะวันนี้
สะเทือนใจใช่
สะเทือนใจน้อง
สะเทือนใจแต่หลังเนี้ยเออสะเทือนสะเทือนใจจริง
แล้ว เอ่อรู้สึกได้ว่า เห็นไหมจริงๆแล้วการรับฝากขายเนี่ยมันก็มีการขายบ้านของคนแต่ละคนนะคะมันก็มี
วัตถุประสงค์ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเหตุการณ์แต่ละคนก็เจอมาไม่เหมือนกันบางคนเคยมีมั่งมีสุดท้ายตอนนี้ไม่เหลืออะไรเลยนะคราวนี้มันก็กลายเป็นความกดดันของคนขายแล้วสิพี่เนี่ยจะเจอเหตุการณ์นี้ตลอดเวลาตอนนี้
ใช่
ถ้าหลังไหนที่พี่ติ๊งบอกว่าถูกนะใครที่ติดตามชมนะอย่าพลาดนะมันถูกจริงนะ
ใช่
แล้วก็อีกหนึ่งความรับผิดชอบของเราก็คือว่า เราจะ เป็นจะต้องขายเขาให้เขาให้ได้
อืมภายในเท่าไหร่นะพี่ติ๊ง
เพื่อ ประมาณสามเดือนอ่ะ
สามเดือน
เออต้องให้ได้บ้านหกล้านกว่าต้องขายได้ นะ มันไม่ง่ายนะคะ กับการที่จะเป็นนายหน้าขายบ้านและขายบ้านได้เร็วด้วย เราจะทำยังไงให้เราเจอเจ้าของบ้านเราคุยราคาได้เจอคนซื้อได้ อันนี้เป็นเทคนิคของแต่ละคนงั้นพี่ก็เหมือนพี่สอนน้องนะอยากให้น้องเก่ง ให้ได้เท่าเสี้ยวหนึ่งก็ยังดีว่าตอนนี้ <laughs> ต้องขอเสี้ยวหนึ่งโอเค ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเกือบหกโมงแล้วค่ะฝนตกด้วยนะคะ งั้นวันนี้เราขอปิดคลิปกันในรถกันแล้วกันเนาะบ๊ายบาย
ใช่บ๊ายบาย
ขอบคุณสำหรับทุกคนค่ะบ๊ายบาย เฉลยค่ะ คนที่ทำให้ดิฉันสวยค่ะ คนนี้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ